สวัสดีครับชาวสีบริสุทธิ์ทุกๆท่าน ผมน้องน้ำใสวันนี้เป็นตัวแทนของทีมน้ำ จะพาทุกๆท่านไปชมสาระดีๆที่เกี่ยวข้องกับทีมน้ำกัน ก่อนอื่นเรามาดูข้อมูลโดยรวมของน้ำและปัญหาเกี่ยวกับมลพิษทางน้ำที่เกิดขึ้นกัน น้ำคือของเหลวชนิดหนึ่งที่มีปริมาณมากที่สุดบนโลกถึง สาม ส่วนจาก สี่ ส่วนเมื่อเปรียบเทียบกับพื้นดิน แต่ทรัพยากรน้ำธรรมชาติสำหรับการอุปโภคบริโภคที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตในโลก กับมีปริมาณน้ำบนโลก มีน้ำทะเลหรือน้ำเค็มอยู่มากถึงร้อยละเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเป็นน้ำจืด เพียงร้อยละสามเปอร์เซ็นต์ส่งผลให้น้ำในการอุปโภคและบริโภคเป็นทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ในภาคอุตสาหกรรม เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่แหล่งกำเนิดมาจากกระบวนการผลิตในโรงงานรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่มีการปล่อยออกสู่ภายนอก หากขาดการควบคุมก็จะส่งผลต่อชุมชนระบบนิเวศต่างๆ ซึ่งจะเป็นปัญหาหลักที่เกิดขึ้น โดยส่งผลให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสียโรงงานถูกร้องเรียน ชุมชนรอบข้างเกิดโรค และมีปัญหาในการใช้ชีวิต ถูกหน่วยงานราชการตรวจสอบหรืออาจถูกสั่งปิดชั่วคราว และขาดความเชื่อมั่น รวมถึงความน่าเชื่อถือจากลูกค้าได้ เรามาดูกิจกรรมที่ทำให้เกิดน้ำเสียภายใน SRI กัน บริษัทสีบริสุทธิ์ฟอร์จิ้งเทคโนโลยีจำกัดเป็นบริษัทที่ทำกระบวนการขึ้นรูปร้อนโลหะเป็นกระบวนการหลัก ซึ่งมีการใช้น้ำในกระบวนการผลิตหลายอย่างเช่น ทำการ cooling แม่พิมพ์ และระบบ cooling induction โดยจะมีน้ำส่วนเกินไหลลงใต้ฐานเครื่องสะสมจำนวนมาก ดังนั้นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดน้ำเสียหลักๆ จะประกอบด้วยหนึ่งน้ำเสียที่เกิดจากกระบวนการผลิต สอง น้ำเสียที่เกิดจากการทำความสะอาดของแม่บ้าน หรือกิจกรรม ห้าสของแต่ละหน่วยงาน สาม กิจกรรมการล้างมือพนักงาน รวมถึงการอุปโภคบริโภค และการเข้าห้องน้ำเพื่อทำธุระส่วนตัวของพนักงาน สี่ กิจกรรมการล้างกระบะใส่ชิ้นงานที่สกปรก และการล้างภาชนะอาหารของร้านข้าว รวมถึงการล้างภาชนะอาหารของพนักงาน ที่กล่าวมาทั้งสี่ข้อนั้นเป็นหัวข้อกิจกรรมที่ก่อให้เกิดน้ำเสียภายใน SRI พวกเราเห็นหรือไม่ครับว่า ภายในองค์กรของพวกเรามีการใช้ทรัพยากรน้ำในแต่ละวันหลายกิจกรรมเพียงใดและในแต่ละกิจกรรม เมื่อเกิดการใช้น้ำแล้วจะมีน้ำเสียที่ออกมาจากกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันมากน้อยเพียงใด โดยข้อมูลสรุปของปี หกสิบเจ็ด อัตราการใช้น้ำของพนักงานเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ลิตรต่อคนต่อวัน หรือคิดเป็นค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทต่อคนต่อวัน โดยเป้าหมายของการใช้น้ำที่ทางทีมน้ำต้องควบคุมให้ได้ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์สอง ลิตรต่อคนต่อวัน และมีน้ำเสียที่เกิดในแต่ละวันที่เข้าระบบบำบัดมากถึง สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ลิตรต่อวัน พวกเราเห็นแล้วหรือไม่ครับว่าตัวเลขของน้ำเสียที่เกิดขึ้นเฉลี่ยต่อวันมันมากเพียงใด เมื่อเกิดน้ำเสียเราต้องทำอย่างไรถึงจะไม่มีผลกระทบต่อชุมชนรอบข้าง ตามพรบโรงงาน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา แปด วงเล็บ ห้า กำหนดมาตรฐาน และวิธีการควบคุมการปล่อยของเสียมลพิษ หรือสิ่งใดๆที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเกิดจากการประกอบกิจการโรงงาน วงเล็บ หก กำหนดการจัดการให้มีเอกสารที่จำเป็นประจำโรงงาน เพื่อประโยชน์ในการควบคุม หรือตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายประกาศกระทรวงเรื่องการกำหนดชนิดและขนาดของโรงงาน กำหนดวิธีการควบคุมการปล่อยของเสียมลพิษ หรือสิ่งใดที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม กำหนดคุณสมบัติของผู้ควบคุมดูแล ผู้ปฏิบัติงานประจำ หลักเกณฑ์การขอขึ้นทะเบียน ผู้ควบคุมดูแล สำหรับระบบป้องกันสิ่งแวดล้อม เป็นพิษ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และฉบับที่ สอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากกฎหมายควบคุมกรมโรงงานอุตสาหกรรม เกี่ยวกับการควบคุมมลพิษต่างๆทางโรงงาน จึงจัดให้น้ำเสียที่เกิดจากกิจกรรมต่างๆต้องผ่านการบำบัดก่อนที่จะมีการปล่อยออกสู่ภายนอก บริษัทสีบริสุทธิ์ฟอร์จิ้ง มีจุดปล่อยน้ำออกสู่ภายนอก หนึ่งจุดคือจุดรวมน้ำบริเวณคลอง แยกแผนกคลังสินค้าฝั่งวิป อินติดกับทางเดินไปโรงอาหารโดยน้ำที่ไหลผ่านคลองดังกล่าว จะผ่านการบำบัดแล้ว และโรงงานของเราจะมีระบบบำบัดน้ำเสียด้วยกัน สอง จุดและ หนึ่ง จุดถังดักและคัดแยกน้ำมัน ซึ่งประกอบด้วย จุดที่ หนึ่ง ระบบบำบัดน้ำเสีย หลังโรงงานจุดนี้ จะใช้สารส้มและคลอรีน ในการปรับค่าน้ำเสียให้เป็นน้ำดี จุดที่ สอง ระบบบำบัดน้ำเสีย หลังโรงอาหารจุดนี้ จะใช้จุลินทรีย์ในการปรับค่าน้ำเสียให้เป็นน้ำดี จุดที่ สาม ถังดักน้ำมันปั๊มลมหลังโรงงานจุดนี้ จะเป็นการดักและคัดแยกน้ำมันออกจากน้ำโดยใช้ใยแก้ว โดยการควบคุมน้ำที่ผ่านการบำบัดก่อนที่จะปล่อยออกสู่ภายนอกได้นั้น จะประกอบด้วยค่าพื้นฐานดังนี้ หนึ่ง ค่า พี เอช ต้องอยู่ระหว่าง ห้าจุดห้า ถึง เก้า สอง ค่า ดี โอ ต้องมีค่ามากกว่า สี่ มิลลิกรัมต่อลิตร สาม สีและกลิ่นไม่เป็นที่พึงรังเกียจ และตามกฎหมายและข้อกำหนด ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันเอ็ด จะต้องทำการตรวจสอบค่าน้ำที่ปล่อยออกสู่ภายนอกโดยละเอียด และส่งรายงานผลการตรวจสอบให้กรมควบคุมโรงงาน อย่างน้อยปีละ สอง ครั้ง จากการควบคุมค่าของน้ำที่ผ่านระบบบำบัดน้ำทางทีมน้ำจะพบปัญหาที่ทำให้ระบบบำบัดทำงานผิดปกติ และส่งผลต่อค่า พี เอช ค่า ดี โอ หรือค่าออกซิเจน ในน้ำสีและกลิ่น รวมถึงระบบกรองที่ตันดังนี้ ระบบบำบัดฝังโรงงานทางทีมน้ำมักพบปัญหาเรื่องของน้ำมันปนเปื้อนน้ำที่มีจำนวนมาก ระบบบำบัดฝังโรงอาหารทางทีมน้ำมักพบปัญหาเรื่องน้ำมันที่ปนเปื้อนกระบะ และปัญหาความเค็มของน้ำจากการล้างภาชนะใส่อาหารที่มีผลต่อค่า ดี โอ หรือค่าออกซิเจนในน้ำต่ำ และปัญหาขยะก้นบุหรี่ ถุงพลาสติกเปื้อนน้ำมันอยู่ในคลองระบายน้ำ ส่งผลให้เกิดการตันของตะแกรง และน้ำเน่าเสียจากขยะ ทั้งนี้จากปัญหาที่ทางทีมน้ำได้กล่าวมานั้น เพื่อให้ค่าน้ำที่ปล่อยออกสู่ชุมชน เป็นน้ำดีที่ไม่สร้างปัญหาต่อชุมชนรอบข้าง และไม่ผิดกฎหมาย ทางทีมน้ำจึงขอความร่วมมือพนักงานชาว สีบริสุทธิ์ทุกๆ ท่านช่วยกันดังนี้ครับ หนึ่ง งดการเทน้ำที่ปนเปื้อนน้ำมันลงในระบบบำบัดโดยตรง ควรทำการคัดแยกน้ำมันออกจากน้ำให้ได้มากที่สุด พยายามให้เหลือน้ำมันที่ปนเปื้อนในน้ำให้น้อยที่สุด สอง ไม่ทิ้งขยะลงในคลองระบายน้ำ หรือหากเห็นผู้กระทำผิดให้ช่วยกันตักเตือน โดยหากตักเตือนแล้วยังไม่ให้ความร่วมมือสามารถแจ้งทางตัวแทนทีมน้ำ ฝ่ายบุคคลหรือเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมได้ทันที สาม หน่วยงานที่มีพื้นที่ปฏิบัติงานใกล้เคียงคลองระบายน้ำ ขอให้ช่วยเก็บภาชนะหรือวัสดุที่มีการปนเปื้อนให้มิดชิด เพื่อป้องกันการปลิวของพลาสติก หรือเกิดการชะล้างของน้ำฝน จนส่งผลให้มีน้ำมันปนเปื้อนลงสู่คลองระบายน้ำ นอกเหนือจากการขอความร่วมมือในเรื่องของการควบคุมเรื่องค่าของน้ำเสียต่างๆ ทางทีมน้ำยังมีเป้าหมายในเรื่องของการลดปริมาณน้ำเสียที่เข้าระบบบำบัดซึ่งปัจจุบันมีปริมาณสูงถึง สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ลิตรต่อวัน และการควบคุมการใช้น้ำของพนักงานดังนี้ หนึ่ง ทางทีมน้ำขอความร่วมมือพนักงานชาวสีบริสุทธิ์ทุกๆท่านช่วยกันปิดก๊อกน้ำทุกครั้งหลังการใช้งาน ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้สอง ใช้การล้างมือที่สกปรกในอ่างที่ทางทีมน้ำมีการผสมน้ำยาล้างมือไว้ให้ แล้วค่อยไปล้างในก๊อกน้ำเพื่อลดการเปิดน้ำทิ้ง โดยเปล่าประโยชน์ขณะขัดและถูมือ สาม ช่วยกันสอดส่องจุดจ่ายน้ำที่มีการชำรุด หรือก๊อกน้ำที่ปิดไม่สนิท ขอให้ดำเนินการแจ้งหัวหน้า หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาทำการแก้ไข สี่ สำหรับกระบวนการทำห้าสอของหน่วยงานฟอจิ้งขอความร่วมมือไม่เทน้ำหรือรีดและไล่น้ำจากการล้างพื้นลงไปในฐานเครื่องจากเป้าหมายทั้งหมดที่ทางทีมน้ำและบริษัทกำลังผลักดันให้ได้ตามวัตถุประสงค์ ให้สอดคล้องกับกฎหมาย และให้อยู่รวมกับชุมชนได้อย่างมีความสุขทางทีมน้ำเอง ไม่สามารถดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายได้เองทั้งหมด แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับความร่วมมือจากพนักงานชาวสีบริสุทธิ์ทุกๆท่าน ดังนั้นจากทั้งหมดที่ทางทีมน้ำได้กล่าวขอความร่วมมือมานั้นทางทีมน้ำต้องขอกล่าวขอบคุณล่วงหน้ากับทุกๆท่านที่รับฟัง และให้ความร่วมมือที่ดีที่ผ่านมาและในอนาคตข้างหน้านี้ ทั้งนี้เพื่อองค์กรและชุมชนโดยรอบจะได้มีสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดี และการเป็นอยู่ที่ดี รวมถึงธรรมชาติสัตว์ต่างๆโดยรอบไม่ได้รับผลกระทบใดๆและสุดท้ายนี้ทางทีมน้ำต้องขอกล่าวขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมสาระดีๆ จากทีมน้ำในครั้งนี้จนจบ โดยก่อนจากกันในครั้งนี้ หลังวิดีโอนี้หยุดลงขอให้ทุกท่านทำแบบทดสอบ และแบบสำรวจให้กับทางทีมน้ำในครั้งนี้ด้วยครับ ในวันนี้ในฐานะที่ผมน้องน้ำใสได้มีโอกาสเป็นตัวแทนของทีมน้ำขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย